สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดรตุลยา Community ค่ะ เรื่องราวของการชมศิลปะในปัจจุบันนั้นไม่ได้เพียงแต่มาดูมาสัมผัสเท่านั้นนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยค่ะ ในการจัดการพิพิธภัณฑ์นะคะ ผู้จัดทำเนี่ยเขาก็สร้างให้เกิดการ interact หรือว่าตัวเราเองนอกจากไปดูแล้วอ่ะเป็นผู้เล่นเป็น player ในภาพภาพนั้นหรือในศิลปะชิ้นนั้นด้วย ซึ่งในงานนิทรรศการนี้เช่นกันนะคะ Unboxing สามร้อยหกสิบห้า นะคะ ของ Eugenio Recuenco เขาก็จะมี installation ถึง สิบเอ็ด station ให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นเข้าไปสัมผัสได้นะคะ โดยที่ station แรกเนี่ยนะคะ คือของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ และอย่างเคยค่ะ คุณจ๋าก็รอให้ความรู้ของเราว่าในแต่ละ station นั้น ในแต่ละ installation นั้น เราเข้าไปเล่นอะไรได้บ้าง และมันมีความหมายมีมุมมองอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะคุณจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งนะคะถึงตอนนี้ศิลปะเป็น
ใช่ค่ะ
installation นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่หน้ากล่องที่ สิบสาม November ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งกล่องเนี้ยค่ะพูดถึงอะไร พูดถึงเรื่องราวปัจจุบันเกี่ยวกับผู้หญิงเราว่าความแบบว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
conception หรือ perception ว่าผู้หญิงเรามันเปลี่ยนไปตลอดเวลา เหมือนสมัยก่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งทำอะไรคะซักผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ
ก็คือแบบว่ามันลอยขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องซักผ้าลอยไป
ใช่ ก็ผู้หญิงคนนี้ก็บทบาทก็เปลี่ยนไปทุกวันใช่ไหม
หญิงยุคใหม่
ใช่เราจะมีแบบ working woman ได้ผู้หญิงที่แบบว่ามีบทบาทที่แบบเปลี่ยนไปมากขึ้นไม่ใช่ผู้หญิงสมัยก่อนที่แบบว่ามีโรโรนึงต้องดูแลบ้านอะไรอย่างงี้เนาะใช
ค่ะ แล้ว แล้วในการที่เรามาชมพิพิธภัณฑ์
่
เราก็มาถ่ายภาพกับกับ
ใช่
installation ที่จัดไว้ได้นะคะ
ใช่ ค่ะแล้วเราทุกคนสามารถ act ไปแบบในแบบในแบบเหมือนในภาพได้เลยค่ะ
<laughs> ดีจังเลย สนุกด้วย
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่แต่ต้องไม่ได้อีกต่อไป
ค่ะใช่
ค่ะ
ก็เป็นเอ่อ immersive ของเราแล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าเรารู้ทุกคนชอบถ่ายรูปไงเราก็อยากให้ทุกคนเข้ามาแบบถ่ายรูปกับเหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งของงานได้เลยค่ะใช
ค่ะ
่
เดี๋ยวเราไปดู installation ต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
installation นี้จะพูดถึงแซมสันใช่ไหมคะที่จำได้ถ้าจำไม่ผิดที่โดนตัดผมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะค่ะแซม ใช่แซมสันเนี่ยก็เป็นบุคคลที่แบบว่าแข็งแรงมากตามเรื่องราวของไบเบิลใช่ไหมคะซึ่งเขาก็จะมีแบบมีอย่างหนึ่งที่เขาห้ามคือว่าพระเจ้าให้พลังเขามาแต่คือก็มีเงื่อนไขว่าต้องห้ามตัดผมขาดคือผมเขาจะยาวมาก
ค่ะ เพราะพลังอยู่ที่ผม
ใช่ค่ะแล้วคือบางเดนเนี่ยคือก็มีศัตรูมาอยากจะแบบว่าต่อกรกับแซมสันก็คือเขาก็ส่งผู้หญิงมาให้แซมสันรักอะไรอย่างนี้แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้รักแซมสันจริงหรอกค่ะเขาก็ตัดผมแซมสันไปทำให้เขาแบบก็หักหลังเขาเลยสูญเสียพลังไป
อืม
ประมาณนี้ซึ่งกล่องนี้ก็คือพูดถึงเรื่องราวของแซมสันแต่ว่าพวกนางแบบส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเขาก็ให้แบบแซมสันกลายเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนว่าจับตรงเสานี้ก็หักก็เลยแค่นิ้วเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช้นิ้วเดียวแล้วทำสามารถหักได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งผู้มานำผู้มาชมก็มาถ่ายรูปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะถ่ายรูปได้เลยนะคะ ตรง installation เหล่านี้นะคะ
<chuckles> ค่ะ
มี interaction กับกับศิลปะได้เลยเขาเรียกอย่างนี้ว่าอะไรอ่ะเวลาที่คนดูสามารถที่จะเอาตัวเข้าไปร่วมกับงานศิลปะได้
ใช่ค่ะ น่าจะเป็น immersive ไหมคะใช่ค่ะใช่เป็น
Immersive
immersive experience ของเรา
Immersive experience นะคะ คือประสบการณ์ของการชมแบบยุคใหม่ที่ตัวเราเองเนี่ย
เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับมัน
เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชิ้นงานเลยนะคะ
ค่ะ ถ้าสมมติเราคนเป็นแฟนซีรีส์ Netflix ก็จะรู้จัก The Crown ใช่ไหมคะเกี่ยวกับ
The Crown
Queen Elizabeth ที่สองของประเทศอังกฤษนะคะเพราะว่าวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด April ยี่สิบเอ็ด เมษายนวันที่ท่านน่ะพระสมภพ ใช่ก็คือพูดถึง Queen Elizabeth ของเราที่เป็นแบบพระราชินีที่อังกฤษและเป็นกษัตริย์ที่แบบครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกเลยนะคะทุกคนก็สามารถมานั่งเป็นแบบว่าเหมือน Queen ได้เลยค่ะ <chuckles>
อันนี้ก็เป็น immersive experience ของผู้มาชมพิพิธภัณฑ์นะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากมาดูแล้วเนี่ยตัวเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการได้ด้วยนะคะ เขาจัดแสงจัดไฟเรียบร้อยพร้อมให้เราถ่ายเลยเนาะ
ใช่เพราะให้เราแบบเป็นนางแบบเลยเหมือนที่ในภาพเลยค่ะ
ดีจัง เป็นนางแบบเลย ถัดไป
สิบเอ็ด August ค่ะ
สิบเอ็ด August
ใช่ก็คือวันที่ สิบเอ็ด August เนี่ยค่ะเป็นวันที่แบบว่าศิลปินพูดถึงชีวิตของเขาว่าสมัยเด็กๆเขาว่าได้แบบดูฝนดาวตกบนหน้าต่างที่บ้านออกมาที่หลังคาคือฝนดาวตกก็เราก็เป็นศิลปินแบบว่าย้อนวัยของเราก็ดูได้เหมือนกันค่ะฝนดาวตกชื่อว่า Perseid ค่ะ
Installation ถัดไปนี่พี่ว่าสวยงามมากเลย เพราะว่าเป็นรูปร่างนาฬิกาที่อยู่ที่
ค่ะ ใช่ อ่าออกแซใช่ค่ะ
Orsay Station ใช่ไหมคะ Orsay Station ซึ่งตรงกับวันที่ แปด
อ่าพฤศจิกา
พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันที่เปิดพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็อันเนี้ยนะคะ installation เนี้ยก็พูดถึงนาฬิกานี้แล้วก็
แล้ว ดิฉันก็สามารถเข้าไปข้างในได้เลยใช่ไหมแล้วก็ถ่ายภาพได้เลยให้เหมือนกับภาพที่แสดงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่ให้เหมือนกับนางแบบได้เลยค่ะก็เหมือนกับเรากำลังแบบว่าอยู่นาฬิกากำลังมองไปวันเหวยพันพันลูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ได้เลย
ค่ะ นางแบบก็เหมือนดู
ใช
ดูอ่ยู่นะคะว่าวันนั้นแอบดูพิพิธภัณฑ์เปิดนะคะ วันที่เท่าไหร่นะคะ
แปดค่ะ แปด November แปดพฤศจิกายน
แปด November การที่เรามี installation เนี่ยเป็นความคิดของศิลปินที่เขาจัดมาหรือว่าเป็นความคิดของทางทางนี้
ทาง River City Bangkok เลยค่ะใช่ว่าทีมอีเวนต์ของเราในเรื่อง
ของ curate ทางนี้เหรอ
installation มา แล้วก็มาจัดอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้ชมกัน
แสดงว่าที่อื่นในโลกที่ภาพเข้าไปแสดงเนี่ยไม่ได้มี installation แบบนี้
ไม่ได้มีค่ะใช่ที่ไทยก็เป็นที่สองที่แรกจะเป็นไต้หวัน ใช่ ก็จะมี
ไต้หวันเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่แต่ของไทยก็มีเหมือนกันค่ะ
แล้วกล่องที่หกนี่ล่ะคะเห็นเป็นลักษณะของตัวต่อ
ใช
แล้วก็อยู่ในวันที่ยี่สิบเก้า
่ ยี่สิบเก้า ซึ่งก็ถ้า
เดือนอะไรคะเดือนออกัสนะคะ
ออกัสค่ะสิงหาคม ซึ่งถ้าเห็นอย่างนี้คุณหมอเคยเล่นเกมกดๆอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่
เคยถ่ายเกมอะไรเอ่ยที่มันตกมาแล้วก็ต่อต่อกัน
เจออะไรนะเตอร์ติส
เตอร์ติด ใช่ก็คือเป็นเกมเตอร์ติดเกมกดๆมาแล้วจะแบบต่อมาเป็นบล็อกบล็อกบล็อกไงคะ
อ๋อเป็นเหมือนเราอยู่ในเกมนี้เลยเตอร์ติส
ใช่ ค่ะ
แล้วการที่ศิลปินเขาต้องการสื่ออะไรคะ ยี่สิบเก้า August กับเกม
ก็คือเป็นเกมที่แบบว่าเหมือนเกมตัวตีเป็นเกมที่ทุกคนอ่ะฝึกฝนความคิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยไหนก็เล่นเกมนี้ได้ค่ะใช่เหมือนเกมบอยสมัยก่อนที่เราเล่นกันอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม พี่ก็มองเห็นความตั้งใจของพวกน้องที่จะทำงานแล้วก็แล้วก็ทำให้ศิลปินในการแสดงนั้นมันไม่
ใช่
dry จนเกินไปไม่แห้ง่จนเกินไป
ใช ใช่ค่ะ
แต่มีความสนุกสนานในการดูด้วยนะอันนี้ต้องขอบคุณมากต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะคะแล้วก็แล้วก็
ใช่ค่ะ
energy ในการที่จะเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คนดูดูแล้วสนุกด้วยนะคะจะเห็นว่าความคิดและมุมมองของการจัดการศิลปะในครั้งนี้อ่ะไม่ใช่เกิดจากคนคนเดียวและฝีมือของศิลปินคนเดียวแต่ว่ามนุษย์งานที่นำเรื่องราวเหล่านี้มามาแปลมาแสดงนะคะและร่วมกับต้องการให้ท่านผู้ดูนั้นเนี่ยมาอยู่ในส่วนหนึ่งของนิทรรศการด้วยที่เรียกว่า Immersive
Experience
experience นะคะอันนี้ก็ประทับใจมากเลยก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาชมนิทรรศการนี้นะคะนิทรรศการชื่อ
สามร้อยสิบห้าค่ะ
โดย
Eugenio Lupenko ค่ะ
และหมดวันที่เท่าไหร่นะคะ
สิบห้า กันยายนค่ะ
อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะเตรียมกล้องมาถ่ายรูปได้เลยค่ะตัวเองจะอยู่ในประสบการณ์ของรูปถ่ายเหล่านี้ด้วยตัวคุณเองค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
River City ขอขอบพระคุณคุณจ๋าที่ช่วยนำชมนะคะหมอจะต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกัน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ